เข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้ป่า เฮาเปลี่ยนแผนมื้อนี้ เฮาบ่ได้ใส่น้ำ โอ้ย เบิ่งแหย่ไปในทาง หมด โอ้ย โอ้ เบิดละ แต่ฮอยมดแดงกัด โอ้ เต็มถุง จาดนี่ผมว่าเต็มแท้ๆ เบิ่งเด้อ มันแหย่อยู่นี่สี่ห้าฮัง มีแต่ไข่ใหญ่ๆ นะปลานี่ โอ้ ปลา เอาข้างๆ บ้านพักนี่แหละครับ บ่ต้องไปไกล ใส่ลูกแป้ง ลูกแป้ง ปู้น หมานคักเนาะ บากกล้วย ของแท้ เอาของย่างนำก้น เป็นผู้ปัดออก นี่ คนมาด้วย มีพี่มาด้วย เอาแหย่ แหย่ แหย่ เคาะแฮงๆ โอ้ย ห่าง มาแหย่ แหย่เข้าไป โอ้ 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 ย่างนำก้นบ่ได้ตัวนี้ สายแป้ง เอาพี่ ถ่ายแล้วนะ ป๊าด ทับตรงไหนล่ะ เต็มเลย เบา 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 ไป โอ้ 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 เบิ่งพี่น้อง มันไต่ออก มุมมาม มุมมามเลย โอ้ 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 ย้ายพี่ ย้าย ย้าย ย้ายไปอีก
ย้ายตามมาเร็ว
เก็บ เก็บ เก็บ
เออ นี่น้ำนี่มัน
มันเยอะ
ไข่ใหญ่ๆ นะ
เออ มีแต่ไข่ใหญ่พี่ อยู่ใกล้น้ำเนี่ย ย้าย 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 โอ้ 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 แล้ว โอ้ แล้ว จัดเลย ดอกเนี้ย เต็ม อื้อหือ เต็ม บอกเลยว่าเต็ม เต็มกาบ ไป ออกไป สู้ออกไป แป้งน้อย ไป ย้าย ดูพี่ ถ้าไม่ใส่ถุงมือนะ เปียกหมดแล้วนี่ กัดเปื่อยหมด ออกไป แม่เป้ง แม่เป้งต้องเอาไปคั่ว ออกไป ออกไป ไปเลย ไป ผ่านครับ มื้อนี้ผ่าน พอแล้ว พอแล้ว โอ๊ย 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 ปิดคลิปเลยนะ